สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไลทุกคน เอฟ ซี อีหลาน้อยบ่ว่าจะอยู่ฝั่งสปปลาวหรือว่าฝั่งอ่ะทางอ่ะอ่าตั้งต่างแดนแล้วก็ทั้งไทยด้วย วันนี้เราจะมาอัปเดตยอดกฐินของบ้านศรีวิไลที่มื้อวานนี้เพิ่นอ่ะอัปเดตแต่ที่ยังบ่ทันได้เป็นทางการเนาะมื้อนี้เป็นทางการมาแล้วมีทั้งโอนเข้าไปในบัญชีวัดนำทั้งหมดได้ที่ หกหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า คะแนนแปดสิบห้าบาทพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะปักไว้ให้เบิ่งเพื่อไผสิไปไปเป็นแนวทางของสปปลาวเนาะมื้อนี้อ่ะวันวันจันทร์เดี๋ยวเราไปเที่ยวสปปลาวกันเพื่อไผบ่ทันมีแนวทางก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะเราบ่ได้ว่ากันมันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ เอฟ ซี อ่ะแล้วก็เอ่อมีข่าวดีพี่น้องข่าวดีอ่าเพลงอ่าหอบฝันข้ามโขงของอีหลาน้อยครบสองล้านวิวสองล้านวิวในในระยะเวลาที่บ่ถึงสองเดือน ครบแล้วสองล้านวิวแล้วเนาะอ่าแล้วก็มื้อนี้พ่อผู้สอนอีหลาใส่เสียงใส่หัดร้องหัดลำเพราะว่ามื้ออื่นอีหลาสิเข้าห้องอัดแล้วพี่น้องมื้ออื่นอีหลาน้อยสิเข้าห้องอัดแล้วสามเพลงแล้วอีกเดือนพฤศจิกาอีกสองเพลงถ้าบ่มีอิหยังคลาดเคลื่อนนะคือว่ามื้อนี้พ่อผู้ก็อ่าเอิ้นอีหลามาสอนมาสอนการร้องการรำการใส่เสียงว่าสิเป็นจั่งใดก่อนที่สิเข้าห้องอัดเราไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ
ลาคิดฮอดคนโสธาหัวอกสาวเจ้าน่ารักขึ้นฟ้าสลายลม
จริง ๆ แล้วเนี่ยทำไมเขาถึงบอกว่ารักขึ้นฟ้าทำไมหนูถึงพูดว่ารักขึ้นฟ้า
อ้าวโอ้โหเลยเนาะ
หนูก็ไม่รู้ใช่ไหม
เพิ่นพาห้องจังซี่หนูก็ห้องจัง
มันไม่ใช่หรอกหัวอกสาวชาวนารักจนฟ้าทลายลม สลายลม รักจนฟ้าได้อลูกบ่แม่นรักขึ้นฟ้าเด้
รักจนฟ้า
สลาย สลายลม
สลายลมและยานตะวันเป็นคมยานพี่มีคู่ไว้สิทำให้รักภาวะสาวเจ้านายังคอยอาย
ที่ทำให้เนี่ยคำว่าที่ทำที่ทำให้ทำพูดใหม่สิที่ท
สิทำให้
ำมันไม่มันพ่อคิดว่ามันไม่น่าใช่แบบเนี้ย
อ้าวยังไงอ่ะ
มันพูดมันต้องพูดแบบใหม่ที่ทำที่ทำที่ทำให้ที่ทำตามพ่อสิ
สิ สิทา
ที่ท
สิทา
ำให้
สิทำให้
นั่นแหละ
จั่งซี้
อืม
แต่มันยังบ่เก๋า
น่ายังไม่เก่าครับ
บรรยากาศก็ตามที่เห็นเนาะคือแบบว่าอ่าอีหล่าสิได้เข้าห้องอัดแล้วมื้ออื่นสามเพลงรวดตามเป้าที่เพิ่นเว้าครั้งแรกเนาะสามเพลงรวด แล้วอีกสองเพลงจะไปอัดพฤศจิกา แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง เอฟ ซี มื้อนี้มีครูมาสอนอีหล่าลำหัดร้องแล้วก็หัดลำให้แบบดัดมือดัดนิ้วการฟ้อนการลำเป็นจั่งใดพ่อภูอ่าให้มีครูมาสอนอีหล่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศช่วงที่อีหล่าหัดร้องไปแล้ว มาเบิ่งตอนอีหล่าหัดลำว่าสิอ่อนช้อยหรือได้ส่ำใดสำหรับมื้อแรกของการหัดฟ้อนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ
ยิ้มด้วยยิ้มสวยๆเจ็ดแปดสิบนิ้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น โอเค สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค ประมาณนี้นะคะอาจจะไหมเอาประมาณนี้ได้ไหมอ่าอ่ะยืนตรงกลางเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเริ่มคล่องแล้ว
น้องธิดาลาวมื้อนี้กำลัง หัดรำค่ะคุณครูแนะคุณครูแฟนต้ากับแม่เจี๊ยบวิไลวรรณ กับคุณครูแนนนี่
สี่ห้าหก
มา สอนรำให้ฮอดบ้านที่บ้านฮักศรีวิไลเลยค่ะ
แปด
อ่าครูที่เพิ่นมาสอนอีหล่าก็เป็นครูนาฏศิลป์พู้นเดะพี่น้องชื่อครูแฟนตาเพิ่นเชิญมาสอนอีหล่าอยู่บ้าน นี่เป็นถือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะสำหรับอ่าเตรียมตัวหมายถึงว่าการเตรียมตัวเป็นนักร้องหรือว่าหมอลำที่เต็มตัวก็ต้องมีฟ้อนมีรำแม่นบ่มันจะได้แบบว่าอ่าอ่อนช้อยไปนำกัน เสียงอีหล่าก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการฟ้อนสังวาสการรำก็โอเคแล้ว เดี๋ยวมาดูอ่าทางอ่าท่าทางทางทางอีหล่ารำสิเป็นจั่งใดไอ้พูดถึงธิดาลาวเนาะน้องเรียนรู้ตลอดเวลาแบบคล้ายๆแบบว่าอ่าจั่งใดล่ะ พัฒนาเจ้าของตลอดแม่นบ่พ่อภูก็สรรหาแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกเดะ อ่าสอนการร้องการลำไปแล้ว การฟ้อนก็หามาให้ลูก เพื่อให้มันได้ครบสำหรับการเป็นหมอลำเนาะสำหรับหมอลำมันต้องฟ้อนเป็นลำก็เป็นฟ้อนก็ต้องเป็นนำสุดยอดอีหลีอนาคต ราชินีหมอลำบ่แน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ขอความแสดงเอ่อแสดงความยินดีกับบ้านศิวิไลเลยเนาะสองล้านวิว ในระยะเวลาที่ไม่ถึงสองเดือนสำหรับอ่านักร้องที่หรือว่าค่ายเล็กๆได้ขนาดนี้ถือว่าอ่าไม่ธรรมดานะถือว่าทำไม่ไม่ธรรมดาอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือให้การต้อนรับแล้วก็สนับสนุนแบบด้วยดีเนาะบ่ซั้นมันบ่มาถึงสองล้านวิวเด้พี่น้อง ปกติค่ายน้อยๆหรือว่าถ้าบ่นี่อีหลีน่ะ มันยากนะที่จะได้วิวขนาดสองล้านวิวในระยะเวลาที่ไม่ถึงสองเดือน นี่สุดว่าและอีกอย่างก็ยังติด top เก้าเอาลำดับที่เก้าของ top สิบที่ในทางเพจเพจหนึ่งเขาจัดอันดับขึ้นมา ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับน้องธิดาลาวเนาะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับค่ายศรีวิไลด้วยอ่าถ้าใครนะยังไม่ทันได้ติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี กดติดตามช่องน้อยๆไว้ด้วยถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรที่เกี่ยวกับอ่ะน้องธิดาลาวหรือว่าค่ายศรีวิไลเราก็จะมาอัปเดตให้ดูให้ฟังเป็นระยะระยะเนาะพรุ่งนี้บรรยากาศอ่ะตอนไปอัดห้องห้องเสียงไปใส่เสียงเดี๋ยวถ้าเฮามีเฮาก็จะทยอยเอามาอาจจะแบบนี่แน่ถ้าเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่าต้องเฮ็ดงาน ถึงเวลายามมื้อแลงเลิกงานก็จั่งมาได้พ้อกันเนาะพี่น้องอ๋อสำหรับวันนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ